แล้วก็เตรียมพร้อมในเช้านี้ ขอให้เป็นเวลาที่มาจากพระเจ้า และขอให้เป็นเวลาของพระเจ้าในเช้านี้ที่เราจะเข้าหาพระองค์ และขอให้หัวใจของเราที่จะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ขอให้หัวใจของเราที่จะมีแต่พระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น และในเวลานี้ ขออย่าให้มีสิ่งใดที่มาทำลายกำแพง กั้นเรา ระหว่างเรากับพระเจ้า แต่ขอให้พระเจ้าทรงทำลายกำแพงบาปนั้น เพื่อเราจะได้ใกล้ชิดพระเจ้า และชีวิตของเราจะได้ เต็มเปี่ยมและมีพระสิริของพระองค์อยู่ในชีวิตเรา ขอพี่น้องทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักร แล้วก็เข้ามาที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าในเวลานี้ ให้เป็นเวลาที่มาจากพระเจ้า และให้เป็นเวลาของพระเจ้า ที่เราจะมีหน้าที่ทูลร้องทูลขอต่อพระองค์ในทุกๆเรื่องที่เรามี และพระเจ้าจะทรงฟัง และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชีวิตเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า สรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ เป็นพระราชาเหนือพระราชา เป็นเทพเหนือศักดิเทพทั้งหลายทั้งปวง พระองค์ทรงเป็นจอมราชา พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านาย และพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้า เช้านี้ เป็นเช้าที่พิเศษ และเป็นวันที่เราทั้งหลายได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์ เป็นวันบริสุทธิ์ เป็นวันที่พระองค์ทรงตั้งไว้ และเป็นวันที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระบิดาเจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงอยู่เหนือชีวิตของเรา นำทางชีวิตของเราปกป้องคุ้มครอง พระบิดาเจ้าข้า และขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงสวมทับชีวิตของเราทุกคนในเช้านี้ และให้เราทั้งหลายที่เข้ามานี้ได้เข้ามาด้วยความยำเกรงและถ่อมใจพระเจ้า เพื่อเข้ามาหาพระองค์ เข้ามาวางใจในพระองค์ และเรามีความเชื่อที่มาจากพระเจ้า และให้หัวใจของเราที่จะเปิดออกให้พบพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระบิดาเจ้าข้านำหัวใจเรา นำจิตวิญญาณของเรา และขอพระเจ้าทรงชำระ พระบิดาเจ้าข้าในความคิด ว่าจะเป็นท่าทีไม่ว่าจะเป็นการกระทำ พระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกพระองค์เจ้าข้าที่บกพร่องอยู่ แต่ขอพระเจ้าทรงสำแดงและเปิดเผย และขอพระเจ้าทรงนำใจพระองค์เจ้าข้า ขอให้เป็นใจที่มาจากพระเจ้า อย่าให้เป็นใจขุ่นมัว อย่าให้เป็นใจที่ขุ่นเคือง หรือว่ายังมีจุดดำจุดด่างพระองค์เจ้าข้า แต่ขอพระองค์ทรงชำระออกไป พระบิดาเจ้าข้า และไม่ว่าจะเป็นกำลังพระองค์เจ้าข้า ที่เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้า ยังใช้ชีวิตอยู่พระองค์เจ้าข้าในโลกใบนี้ ที่อีกหลายคนยังไม่เชื่อกับพระเจ้า วิญญาณแห่งการต่อต้านพระองค์เจ้าข้า ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าทั้งปวงพระองค์เจ้าข้า ยังมีอีกพระองค์เจ้าข้าที่อยู่เหนือภาคพื้นดินนี้ เพราะมารซาตานมันก็ทำงานของมันทุกๆวัน พระบิดาเจ้าข้า ให้เราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์ ขออย่าให้เราได้ล้มลุกคลุกคลานพระองค์เจ้าข้า ที่เป็นเหตุที่พระองค์ทรง เสียพระทัยพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระองค์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราโดยการปกป้องคุ้มครองพระบิดาเจ้าข้าโดยพระโลหิตของพระองค์ปกคลุมเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนในย่านฟ้าอากาศขอให้เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงอยู่เหนือชีวิตเราปกคลุมเราเป็นนายเหนือชีวิตของเราทุกสัดส่วนพระองค์เจ้าข้าในอวัยวะในร่างกายของเรามอบให้กับพระเจ้าขอพระองค์ทรงปกป้องอย่าให้มารซาตานมันหลอกลวงพระองค์เจ้าข้าหรือหยิบยืมไปใช้แต่ขอให้เป็นอวัยวะที่พระองค์ทรงใช้การที่เราจะนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและปากขอพระเจ้าทรงเจิมปากเราด้วยพระองค์เจ้าข้าปากเราจะไม่เป็นปากพระองค์เจ้าข้าที่จะไปใส่ร้ายเพื่อนบ้านพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เป็นปากที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้แผ่นดินของพระองค์อาณาเขตของพระองค์ข่าวประเสริฐของพระเยซูจะไปไกลที่สุดสุดปลายแผ่นดินโลกผ่านปากของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ขอพระองค์ทรงอวยพรเราอวยพรสุขภาพร่างกายพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยขอพระองค์ทรงรักษาพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราที่เรามานี้พระองค์เจ้าข้าเรามาวางใจในพระเจ้าเราไม่ได้พึ่งความสามารถหรือฤทธิเดชพระองค์เจ้าข้าอ่า เราวางใจในพระองค์และพึ่งฤทธิเดชและอำนาจที่มาจากพระองค์เราไม่ได้พึ่งตัวเองหรือพึ่งความสามารถหรือสติปัญญาของตัวเองแต่พึ่งกำลังที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าทุกวันคืนที่เราเดินกับพระเจ้าทุกวันคืนที่เราติดตามพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาย่างเท้าของเราไปในทิศทางที่ดีพระองค์เจ้าข้าไปในเป้าหมายของพระองค์ไปในจุดประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าสู่ใจเราทุกๆคนทุกๆดวงพระองค์เจ้าข้าให้มีกำลังให้มีใจพระองค์เจ้าข้าใจกล้าพระองค์เจ้าข้าและมีหัวใจที่จะไม่หวาดกลัวหรือหวั่นเกรงสิ่งใดเพราะเรามีพระเจ้าไม่ว่าเราจะไปอยู่ในที่ใดพระองค์เจ้าข้าอยู่ในตรงไหนพระองค์เจ้าข้าในถิ่นทุรกันดารหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามในหุบเขามาจุราชตรงไหนก็ตามแต่พระเจ้าจะอยู่กับเราเราเชื่อและวางใจในพระองค์เพราะพระองค์ทรงสั่งเราไว้และตรัสกับเราแล้วว่าพระองค์ทรงบอกเราว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าลูกไม่เคยกลัวสิ่งใดเพราะลูกมีพระเจ้าลูกมีพระเจ้าลูกจะเกรงกลัวอันใดเล่าพระบิดาเจ้าข้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้กำทุกสิ่งไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เมื่อพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์นั้นเหยียดออกพระองค์เจ้าข้าฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์อยู่เหนือย่านฟ้าอากาศนั้นเป็นของพระองค์พระองค์ทรงเป็นมีชัยชนะอยู่ทุกสิ่งพระบิดาเจ้าข้าเหนือทุกสิ่งอย่างพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ลูกจะนมัสการและสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้า อ่าฮาเลลูยาเพราะพระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงเลือกเราและพระองค์ทรงเรียกเราพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อและวางใจในพระองค์เช่นนั้นพระบิดาเจ้าข้าในพระคุณความรักอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์ทุกๆวันและพระองค์ทรงรู้ว่าลูกของพระองค์นั้นพระองค์เจ้าข้ามีความสามารถในด้านใดพระองค์ทรงเลี้ยงดูเขาในหน้าที่การงานของเขาพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของลูกทุกสิ่งอย่างเป็นของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเงินและทองก็เป็นของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเมื่อเราวางใจในพระเจ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระองค์แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ทุกสิ่งอย่างและทุกปวงนั้นเป็นของเราพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าผู้ที่เป็นลูกของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกอธิษฐานขอพระคุณพระองค์ในความรักความเมตตานี้พระบิดาเจ้าข้าขอพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราที่ยังมาไม่ถึง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาเขาให้เขาได้มาคริสตจักรแห่งนี้เพื่อเขาจะรับการอวยพรรับการเติมเต็มและ เสริมสร้างจิตวิญญาณของเราของเขาที่เขาจะเข้มแข็งขึ้นในทางของพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกระลึกถึงพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าอีกหลายคนพระองค์เจ้าข้าหรือผู้ที่ยังหลงหายไปอยู่นั้นที่เขาได้หลงลืมพระเจ้านั้นพระบิดาเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงนำพาเขา แล้วหัวจิตใจเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมีพระเจ้า ไม่ว่าเขาจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขาขอพระองค์ทรงนั่งหน้าเขาขอพระองค์ทรงเป็นนายเขาพระองค์เจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเตือนสติเขาทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าขออย่าให้เขาได้หันหลังกลับจากพระเจ้าและเขาจะนั้นจะได้ไปตกเป็นทาสของมารอีกเพื่อมารมันจะได้ดักเขาโดยโดยโซ่ตรวนพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยเขาออกมาเพื่อนำพาเขาเข้ามาอยู่ในความรอดอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ขอพระเจ้าทรงเล้าโลมใจเขาพระองค์เจ้าข้าแม้ผู้ที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงนำพาเขาให้เขามียวดยานพาหนะ มาถึงคริสตจักรแห่งนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาไม่มีน้ำมันก็ให้มีน้ำมันเขาไม่มีเงินก็ให้เขามีเงินที่จะได้ ใช้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเพราะเงินและทองเป็นของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือลูกของพระองค์ทุกๆคนได้เถิดพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะได้มาคริสตจักรแห่งนี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าแม้ผู้ที่ยังอยู่ในการงานพระองค์เจ้าข้า ภาระพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เขาได้วางทุกสิ่งนั้นไว้ก่อนให้เขาได้เอาพระเจ้าก่อนพระองค์เจ้าข้าเพื่อพระพรของเขาพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะไม่ขาดพระพรอันใดพระองค์เจ้าข้าเพื่อพระพรนั้นจะไหลไปสู่ ชุมชนที่เขาอยู่ในบ้านเรือนของเขาพระองค์เจ้าข้าญาติพี่น้องของเขาพระบิดาเจ้าข้าเพื่อครอบครัวของเขาจะไม่ ขัดสนสิ่งใดพระบิดาเจ้าข้าเพื่อปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในครัวเรือนของเขานั้นพระเจ้าจะช่วยเหลือเพราะพระองค์ทรงเป็นทางออกในทุกเรื่องพระบิดาเจ้าข้าและเพื่อเขาจะเห็นการอัศจรรย์และหมายสำคัญที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและเขาจะเห็นความยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าทุกสิ่งอย่างเป็นของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าสิ่งที่ตามนุษย์มองไม่เห็นหูไม่ได้ยินและคาดไม่ถึงนั้นพระองค์ทรงทำพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงทำได้พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบพี่น้องไว้กับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าโอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าประทานกำลังประทานเรี่ยวแรงให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าและใส่ใจให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าใจที่เขาจะรักพระเจ้าใจที่เขาจะรักพระเยซูใจที่เขาจะไม่ไปนมัสการพระอื่นพระบิดาเจ้าข้าแต่เขาจะนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียวพระบิดาเจ้าข้าผู้ทรงสร้างเราและผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์สร้างแผ่นดินและผู้ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นมาในโลกนี้พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาเพื่อเขาจะไม่หลงผิดพระบิดาเจ้าข้าและใน ญาติพี่น้องของเขานั้นพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะได้เห็นชีวิตเขานั้น ผ่าน ในความเชื่อของเขาพระบิดาเจ้าข้าในองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเขานั้นเพื่อญาติพี่น้องของเขานั้นจะได้รับความรอดในชีวิตเขาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอย่าให้คนใดคนหนึ่งที่พระองค์ทรงเลือกและพระองค์ทรงเตรียมไว้นั้นที่จะหลุดออกไปจากทางของพระองค์แต่ขอพระองค์ทรงมีแผนการและจุดประสงค์และเป้าหมายในชีวิตของเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบพี่น้องไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนให้ฐานต่อมาให้ฐานเผื่อเด็กๆของเรา ไม่ว่าจะเป็น เยาวชน อนุชน ระวีเด็กๆที่มาภายหลังนั้นขอให้เขาได้เป็น ผู้ที่จะต่อยอดในทางของพระเจ้าเพราะว่าเราทั้งหลายก็ เหมือนกับวันเวลา รุ่นสู่รุ่นขอพระองค์ทรงปกป้องและเด็กๆทุกคนที่เขาจะไม่ห่างไกลพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องดูแลชีวิตเขาจิตวิญญาณเขาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับเราทุกคนผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะดูแลลูกๆของเราเด็กๆของเราให้ได้อยู่ในทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาที่เราจะปกป้องคุ้มครองลูกของเราและดูแลและสอนสั่งเขาในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเขาและขอพระเจ้าทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเราที่เราจะเอามาเป็นแบบอย่างพระบิดาเจ้าข้าเพื่อสอนลูกหลานของเราอีกต่อไปเพื่อเขาจะไม่ได้หลงออกจากทางของพระองค์เพื่อเขาจะไม่เป็นอิสราเอลพระองค์เจ้าข้าที่ล้มลุกคลุกคลานพระบิดาเจ้าข้าอีกคนหนึ่งมารับพระเจ้าอีกคนหนึ่งมาหลงลืมพระเจ้าแต่อีกคนหนึ่งมากลับหาพระเจ้าเขาจะเป็นไปอย่างนั้นพระบิดาเจ้าข้าแต่ขออย่าให้ลูกหลานของเราที่จะเป็นเหมือนอดีตแต่ให้เป็นลูกหลานที่พระเจ้าทรงอวยพรและนำพา พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าเขาจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดแต่ขอพระเจ้าทรงดูแลเขา พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นน้องฟุกพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็น ชมพู่หมีภูพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าเป็นเฟรมพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นน้องชมพู่เล็กชมพู่ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเสลาพระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็น น้องเนเน่พระองค์เจ้าข้าที่ไม่ได้มานานแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องแฟนที่เขาได้เคยได้รู้จักกับพระเจ้าแต่ตอนนี้พระองค์เจ้าข้าเขาก็ได้ห่างไกลจากพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงนำพาในชีวิตเขาและลูกหลานของเราพี่น้องเราระลึกถึงลูกหลานของเราคนไหนเราอธิษฐานเผื่อเขาเรียกชื่อเขาพระองค์เจ้าข้าให้พระเจ้าได้ยินว่าชื่อของเขานั้นจะได้จดจำอยู่ในเสียงของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาดูแลลูกหลานของเราทุกคนไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้เป็นแสงสว่างต่อเพื่อนเขาพระบิดาเจ้าข้าเขาไปอยู่ใน กลุ่มใดพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าได้รับความรอบรู้ที่มาจากพระองค์ให้จิตวิญญาณเขาจะเติบโตในทางของพระองค์เขาจะเรียนรู้ในทุกสิ่งและทุกเรื่องที่มาจากพระเจ้าเขาจะมีความอดทนมีการแบ่งปันไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวพระบิดาเจ้าข้าเขาจะเป็นคนแบบนั้นพระบิดาเจ้าข้าในความรักของพระเยซูเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เสียสละแต่ขอให้เด็กๆทุกคนที่พระเจ้าทรงเลือกมานั้นขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาให้เขาเป็นผู้ที่เสียสละพระบิดาเจ้าและให้เขาเป็นที่รักของเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในที่นั่นที่เขาจะไม่เป็นคนที่เพื่อนเขาเกลียดชังเขาพระบิดาเจ้าข้าและให้เขาเป็นคนที่รักเพื่อนพระบิดาเจ้าข้ารักคนบาปพระบิดาเจ้าข้ารักคนที่ดื้อดึงพระบิดาเจ้าเพื่อเขาจะเป็นแสงสว่างและนำพาเพื่อนของเขาได้เข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าให้เขาได้เป็นยุทโธปกรณ์ของพระองค์เป็นอุปกรณ์ของพระองค์ได้เถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงนำพาชีวิตเขาที่เขาจะเติบโตไปในทิศทางที่ดีพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเขาจะได้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบเด็กๆพระองค์เจ้าข้าว่าจะเป็นเสลาพระองค์เจ้าข้าที่เขายังเป็นเด็กอยู่ แต่ขอให้เขาเป็นเด็กที่เด็กที่น่ารักและเลี้ยงง่ายพระบิดาเจ้าข้าไม่เจ็บไม่ไข้ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองไม่ว่าเขาจะไปรับใช้พระเจ้าที่ใดพระองค์เจ้าข้าแต่ให้เขาที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระบิดาเจ้าข้าให้เขาที่จะมีส่วนร่วมในงานของพระองค์และให้เขามีความร่วมมือที่ดีพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าปกป้องน้องเสลาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ลูกขอฝากมอบอธิษฐานนี้เด็กๆไว้กับพระองค์และวางใจในพระองค์และขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราขอพระเจ้าเมตตาในคริสตจักรนี้เพราะคริสตจักรนี้ก็เกิดมานานแล้วแต่ขอให้มีคนที่เข้ามาในคริสตจักรนี้เพื่อจะเกิดผลอันดีและแผ่นดินของพระเจ้าที่จะขยายออกอีกพระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้า แม้ว่าแสงตะเกียงริบหรี่ของพระเจ้าจะไม่ดับแม้ว่าในคริสตจักรแห่งนี้จะอยู่ห่างไกลพระองค์เจ้าข้าอยู่ในที่ ลับพระบิดาเจ้าข้าแต่จะไม่ลับสำหรับพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงส่องสว่างออกไปพระองค์เจ้าข้าให้คนนี้ได้เขาได้รู้จักว่าในแผ่นดินนี้พระองค์เจ้าข้าในคริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้าข้าเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ที่นี่และขอพระเจ้าทรงนำผู้คนเข้ามาพระองค์เจ้าข้าในคริสตจักรแห่งนี้ด้วยเถิดและลูกก็เชื่อพระเจ้าทรงตั้งไว้พระเจ้าทรงเจิมไว้แล้วและพระเจ้าทรงเลือกสถานที่นี้ไว้พระบิดาเจ้าข้าในสวนเอเดนนี้พระองค์เจ้าข้าที่มีน้ำล้อมรอบในแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่บริบูรณ์เป็นแผ่นดินที่รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าและขอให้ทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้พระองค์เจ้าข้าที่เขาจะรับการอวยพรรับการเติมเต็มพระบิดาเจ้าข้าแม้ผู้ที่ยังมีความขมขื่นพระองค์เจ้าข้ายังมีปัญหาเมื่อเขาได้เข้ามาในที่นี่ขอพระเจ้าทรงเล้าโลมใจเขาชูใจเขาพระองค์เจ้าข้าขอให้ปัญหาหรือชีวิตของเขาที่มัวหมองนั้นพระองค์เจ้าข้าเขาจะได้รับแสงสว่างเขาจะได้รับความรอดพระบิดาเจ้าข้าโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าขอให้คริสตจักรนี้จะเกิดขึ้นพระองค์เจ้าข้ามีผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าหลากหลายอาชีพพระองค์เจ้าข้าที่จะเข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้เก้าอี้เราก็ยังว่างอยู่พระบิดาเจ้าขอการเติมเต็มที่มาจากพระองค์ขอการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ผ่านชีวิตของเราทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เราจะออกไปนั้นพระองค์เจ้าข้าและขอให้เพื่อนบ้านเราที่จะเห็นแสงสว่างในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าขอให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะนำข่าวประเสริฐนั้นพระองค์เจ้าข้าไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านเราฟังที่เราจะไม่อายและที่เราจะไม่ปกปิดตัวของเราแต่เราจะประกาศในพระนามของพระเยซูว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า และขอพระเจ้าทรงอวยพร ทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เข้ามาในคริสตจักรแห่งนี้อวยพรในของประทานของเขาพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจเขาทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าและให้เขาได้รู้ว่าทุกคนนั้นมีของประทานแล้วของประทานที่พระเจ้าทรงประทานให้เขานั้นถ้าเขายังไม่ได้รู้ก็ขอพระเจ้าทรงเปิดตาเปิดใจเขาเปิดฝ่ายวิญญาณเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะได้รับรู้ว่าสิ่งของที่พระองค์ทรงประทานให้เขานั้นคืออะไรพระบิดาเจ้าข้าขอให้หัวใจของเขาที่จะถ่อมลงและยอมกับพระเจ้าเพื่อเขาจะรับใช้พระเจ้าในของประทานที่เขามีนั้นพระบิดาเจ้าข้าผู้ที่ให้ก็ขอให้ด้วยความยินดีพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะให้โดยที่ไม่ได้หวังการตอบแทนกลับคืนมาพระบิดาเจ้าข้าผู้ที่สอนพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลอาจารย์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้ ทุกคำพูดที่ออกมานั้นเป็นคำที่มาจากพระเจ้าเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรเขาเป็นพิเศษพระองค์เจ้าข้าสำหรับศิษยาภิบาลของเราทุกท่านพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเจิมขอพระเจ้าทรงอวยพรและขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเขาในทุกเรื่องทุกด้านพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่เขาใช้อยู่เขาจะไม่ขัดสนสิ่งใดเพื่อการรับใช้พระเจ้าจะเกิดผลมากมายพระบิดาเจ้าข้าในทิศทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ผู้ที่มีของประทานในการปรนนิบัติพระองค์เจ้าข้าก็ขอให้เขาได้ปรนนิบัติด้วยความจริงใจ พระองค์เจ้าข้าด้วยความสัตย์ซื่อและด้วยความใจถ่อม พระองค์เจ้าข้าด้วยความเต็มใจของเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่มีหัวใจที่จะแข็งกระด้างกระเดื่องพระองค์เจ้าข้าแต่ให้ใจที่ปรนนิบัติของเขานั้นเป็นใจที่เขาเต็มใจทำพระบิดาเจ้าข้ากับเพื่อนบ้านพระองค์เจ้าข้ากับคนรอบข้าง พระองค์เจ้าข้าและให้การปรนนิบัติของเขานั้นเป็นความชื่นชมยินดีและทุกสิ่งที่เขาทำให้เป็นสันติสุขพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนและอวยพรในของประทานนั้นที่เขาจะใช้พระองค์เจ้าข้าอย่างเกิดผลในนามของพระองค์และผู้ที่อธิษฐานพระองค์เจ้าข้าก็อธิษฐานด้วยความเชื่อขอพระเจ้าทรงเจิมเขาพระองค์เจ้าข้าประทานฤทธิเดชในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าเมื่อยังมีคนพระองค์เจ้าข้าที่มาขอร้องให้เขาอธิษฐานเผื่อนั้นขอให้ฤทธิเดชและอำนาจของพระเยซูอยู่เหนือเขาเมื่อเขาอธิษฐานออกไปพระองค์เจ้าข้าขอให้ฤทธิเดชและอำนาจนั้นพระองค์เจ้าข้าจะเกิดผลอันดีในชีวิตของเขาพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือช่วยกู้พี่น้องและอวยพรทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกอธิษฐานขอบพระคุณและอธิษฐานมอบในทุกสิ่งในคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงฟังและขอให้เกิดผลด้วยฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานฝากมอบและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าในเช้านี้ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราขอพระองค์ทรงทำลายพฤติกรรมในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะมาด้วยวิธีการใดแต่ให้เราได้เข้ามาแล้วขอให้พระเจ้าทรงสัมผัสแตะต้องหัวใจเราที่เราจะเต้นโลดและนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเราพระบิดาเจ้าข้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อพระองค์ทรงมองดูลงมานั้นพระองค์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราเพื่อเราทั้งหลายจะไม่ขาดพระพรแต่พระองค์จะเติมเต็มในชีวิตของเราทุกๆวันและพระองค์ไม่มาสายในชีวิตเราพระบิดาเจ้าขอให้การนมัสการในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงเจิมนักร้องเจิมนักดนตรีพระองค์เจ้าข้าเจิมมือหากีตาร์มือบอร์ดพระองค์เจ้าข้ามือเบสทุกทุกๆสิ่งส่วนพระองค์เจ้าข้าในการนมัสการพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายที่จะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและขอพระองค์ทรงพอพระทัยพระบิดาเจ้าข้าและเช้านี้ลูกขอพระคุณพระเจ้าขอพระคุณพระองค์ในทุกสิ่งอย่างขอพระคุณที่เราได้เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ขอพระคุณที่พระองค์ทรงเลือกเราและขอพระคุณที่พระองค์ทรงเรียกเราขอพระคุณที่พระองค์ทรงเลี้ยงเราทุกๆวันและขอพระคุณในความรักความเมตตาความดูแลความเอาใจใส่ขอพระคุณพระเจ้าที่เรายังมีกันและกันที่เราจะรักกันที่เราจะเดินไปด้วยกันที่เราจะจับมือกันและที่เราจะไปในจุดหมายและเป้าหมายที่พระองค์ทรงตั้งไว้พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์สวมทับเราในเช้านี้พระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะสรรเสริญพระเจ้า และเราจะไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์เพียงผู้เดียวอาเมน
อาเมนตบมือให้กับการอธิษฐานด้วยครับ พี่น้องเรา